สวัสดีครับผมกลโกงการทำไพ่สามกองนะครับผม แต่ว่าอันนี้จะเป็นกติกาใหม่นะครับ อ่า เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไพ่สามกองปกติก็จะตัดแล้วดูดอกใบล่างสุดใช่ไหมครับผมว่าจะเริ่มแจกใครก่อน แต่ว่าอันนี้เราจะตัดแล้วดูดอกของไพ่ใบบนสุดแทนนะครับ ว่าจะเริ่มแจกจากใครก่อนอ่ะเราทำไพ่เสร็จไปเรายื่นไพ่ไปให้เขาตัดออกมาปุ๊บกบไปเลยนะครับอ่ะตอนนี้มาดูกันข้าวหลามตัดแจกโพดำโพแดงข้าวหลามตัดขานี้ก่อนนะดอกจิกนะครับ ก็ไปเลยโอเคผมทำไพ่เอาคิงสี่ตัวหรือว่า four king นะครับผม คราวนี้ไพ่จะต้องแจกให้หมดทั้งสำรับนะ คือจะได้ไพ่คนละสิบสามใบ แต่ในคลิปเนี่ยเวลามันจะไม่พอนะครับผม อ่า ก็คือเดี๋ยวผมจะแจกแค่นี้พอละอ่ะจริงต้องแจกต่อไปจนหมดนะ ถ้าเราทำได้ถูกต้องเนี่ย four king ต้องขึ้นมือเรามาแล้วนะครับ นี่